ครับวันนี้เอา เจ้าคุณปู่มาเล่นครับ มี TDZ รอบช้าแล้วก็สกอร์เปียนแมงป่อง พร้อมคันแมงป่อง เดี๋ยวมาตก ปลาช่อน เท็กซัส
หายากมาก ยังไม่เคยเจอแต่งมาพร้อมกัน
ที่ขายเป็นแต่งก็ไม่มีอะ
นั่นคือไทยใช่ไหม
อุ้ยโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว อุ้ยโดนแล้วครับโดนแล้ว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 เดินแล้วครับเดินแล้วเดินแล้วเดินครับเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว เดินแล้วเดิน แล้วเรียบร้อย อื้อหือ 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 เรียบร้อยครับ ป่องม่วงนะป่องม่วงนะ ป่องม่วงนะ อื้อหือตัวใหญ่ด้วยป่องม่วงนะ มาแล้วป่อง มาแล้วป่องม่วง โอเค โอ้ยสุดซอยครับ เรียบร้อย
นี่ครับ2 โลได้ไหมเนี่ย
เรียบร้อย กอเปียนม่วง เฮ้ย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 โอ้ยโอ้โหวิ่งปูด โอ้โหโอ้โหวิ่งปูด โอ้โหวิ่งปูด อะไรวะ
โอเคกระโดด
ลุงขอยืมที่ช้อนได้ไหม
ได้เลยครับ ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ถอยหลัง
โอเคขอบคุณครับ
เฮ้ยได้ปลานิลเข้ามาด้วย
เออวันตกอะไรวะเนี่ย ไม่ได้กล้องไม่ได้ถ่ายด้วย